โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในครูในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิว ID ตัวเองนะครับเซิร์ฟเวอร์ 517 ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะส่งไอ้นี่นะ การ supply มี rate up อยู่จาก 12.5% เป็น 17.5% นะครับ เหลือระยะเวลา 2 วัน 12 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะมาสุ่มท้ายคลิปนะ ไปเริ่มจากโซน house กันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ มาดูอันนี้ก่อนเลยครับเดี๋ยวดิ ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนพวกนี้ก็อัพเต็ม 100% ทุกอันนะครับยกเว้นไอ้พวกนี้มันอัพยากนะ เนี่ยสองโซนเนี่ยอัพยากมากเปอร์เซ็นต์ขึ้นน้อย ก็เลือกที่จะไม่อัพต่อ ต่อไปก็ห้องวิจัยครับ คอเจนอสเวล9ซอมบี้แมนเวล6ปูบอมเวล7บาคุซันเวล6เคโลกันชุบเวล7อัศวินจักรกลเวล8ข้างในครับ คอราชาทะเลลึก เวล3หน้ากากหวานเวล4คอยุงเวล4จีนัทเวล4เกโลเกโลเวล5จักรพรรดิเด็กเวล3อ่ะ เอาวิจัยก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ อันนี้ figure ก็ ปลดบางอันนะครับ อันนี้ก็ปลดหมด ประมาณนี้นะครับ ใครดูไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับ อันนี้ก็เมลสกัดยังสุ่มไม่ได้เลย คิงอีกตัวหนึ่งผมเก็บเศษได้70เศษละ <laughs> สุ่มไม่ได้ก็แลกเศษเอาเลยละกัน ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ไปดูโซนข้างนอกกันต่อเลย ต่อไปก็ไปดูที่ตัวละครเลยนะครับ ว่าที่ผมใช้อะไรบ้างก็ประมาณนี้ครับ ตัวแรก Sonic UR สีดาวเหลืองสีดาวม่วงใกล้5ดาวละ อีกนิดเดียว Sonic ผมก็ passive 2นะครับ passive 2ก็ได้ความเร็วเพิ่มอีก 5% หลบหลีกให้เพื่อนอีก 45% ในแถวนะ ไปดูแผนทักษะที่ใส่ครับ แทงทะลุเวล7แทงทะลุเวล5อันนี้กำแพงแข็งเวล7อันนี้ต่อต้านเวล7แล้วก็กำแพงแข็งเวล6แทงทะลุเวล6การ์ด buff item เฉพาะ3ดาว ตาเฉพาะ4ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ก็เซตพลังไฟครับ HP ความเร็วโจมตีความเร็ว HP ความเร็วโจมตีความเร็ว ครบเซตก็ได้ damage 12% เพิ่ม speed 15% การ์ด buff ก็ ปีศาจ speed 3แถวครับ ต่อสู้1แถว กับอาวุธก็ไม่ค่อยได้เน้นอะไรมากก็มีอัตราติคิ1แถวนะ ส่วนการ์ด buff พิเศษก็เพิ่ม damage โบนัสอัตราลด damage ประมาณนี้ สำหรับ Sonic UR นะ ต่อไป ราชาใต้ดินครับ passive 2เหมือนกัน มาดูที่แผนทักษะครับ แทงทะลุเวล7 2อัน โอลมาด เวล7 1อัน หน้า2โอลมาดเวล7โอลมาดเวล6คมดาบเวล7ก็ลืมบอก ไอ ราชาใต้ดินผม5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะ ต่อไปก็การ buff พิเศษ item เฉพาะ3ดาว ตาเฉพาะ4ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ก็ ใส่เป็นจักรกลสีแดง1อัน2อัน อันนี้ก็ใส่พังๆไปก่อนครับ รอไอ้จักรกลครบเซตนะ การ์ด buff ก็ โบนัสต่อสู้2แถว ที่เหลือก็ป้องกันกับโจมตีผสมนะ การ์ด buff อาวุธครับ อัตราคิ2แถว แม่นยำ1แถว โจมตี HP การ์ด buff ขั้นอสูรเพิ่ม damage โบนัส1แถว2แถว ที่เหลือก็ป้องกันเกลือมากเลยการ์ด buff เนี่ย ต่อไปครับ ซูเปอร์อันลอยดักชาย passive 2เหมือนกัน5ดาวเหลือง5ดาวม่วง มาดูแผนทักษะที่ใส่ครับ กำแพงแข็งเวล7 1อัน หัวใจเวล7 1อัน แทงทะลุเวล7 1อัน แทงทะลุเวล7 2อัน แทงหัวใจ เอ้ยหัวใจเวล7 1อัน หินล้วน ต่อไปไอการ์ด buff พิเศษครับ item เฉพาะ3ดาว ตาเฉพาะ4ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ครับ เซตจักรกล HP HP เปอร์เซ็นต์ครบเซตเลยนะ การ์ด buff ครับผม การ์ด buff ฮีโร่ HP โบนัส HP 2แถว HP ธรรมดา2แถว ป้องกัน1แถว การ์ด buff ต่อสู้ครับ อัตรา critical 2แถว ลดป้องกัน ผลต้านทาน HP การ์ด buff ระดับ S ครับ อัตรา damage เพิ่ม damage โบนัส HP ป้องกัน2แถว ต่อไปครับ โกลิบัส passive ขั้น1 5ดาวเหลือง 5ดาวม่วง แผนทักษะที่ใส่ครับ แทงทะลุเวล4 1อัน คมดาบเวล7 1อัน โอลมาดเวล7 1อัน อันนี้ก็แผนทรหด1อันเวล6การ์ด buff ที่ใส่ครับ item เฉพาะ3ดาว ตาเฉพาะ4ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ก็แฟตนี่ขาด1อันนะครับ ผมจะครบเซต โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ การ์ด buff ปีศาจครับโบนัสต่อสู้2แถว HP 1แถว speed 1แถว การ์ด buff สายพลังอัตรา critical 2แถว อัตราต้านทาน1แถว พลังโจมตี แล้วก็ป้องกัน การ์ด buff ข้ามมังกรครับ เพิ่ม damage โบนัส2แถว โจมตี ป้องกันโจมตี ตัวนี้ก็ ดีสุดในสายพลังที่ผมมีแล้วนะ ต่อไปครับ Tank Top Master passive 2 5ดาวเหลือง4ดาวม่วง แผนทักษะ ไออะไรนะกำแพงแข็งเวล5 1อัน หัวใจเวล6แล้วก็ แทงทะลุเวล5แทงทะลุเวล5แทงทะลุเวล6แล้วก็โอลมัดเวล5การ buff ครับผม ไอเทมเฉพาะ2ดาวไม่ได้จัด3ดาวนะเสียดายเหมือนกัน ตาเฉพาะ4ดาว อุปกรณ์นินจาไซบอร์ก พลังไฟ แล้วก็ไซบอร์กนะครับ ใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์หมดเลย ต่อไปก็การ buff ครับผมฮีโร่โบนัส HP 1แถว speed ที่เหลือป้องกัน การ buff ต่อสู้ครับ อัตรา critical 2แถว โจมตี 3 แถว อันนี้การ buff ระดับ S ครับ อัตราลด damage ลด damage โบนัส เพิ่ม damage โบนัส HP ประมาณนี้ ต่อไปตัวสุดท้ายครับผม เกเรกันชุบ core หลักที่ผมใช้ passive 2ครับผม ส่วนแผนทักษะ ไม่ได้ปลดเลยเพราะว่าเอามาเป็นแค่ core เฉยๆ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว อุปกรณ์เซตแฟตหมดเลย ใส่เป็นให้ครบเซตเฉยๆ การ buff ก็ โบนัสต่อสู้ 1 แถว HP speed การ buff สายพลัง แม่นยำ อัตราต้านทานโจมตี การ buff ขั้นมังกร อัตรา damage เพิ่ม damage โบนัส2แถวครับผมแล้วก็ HP ปิดท้าย อันนี้คือทีมหลักที่ผมใช้นะ พลังรวมก็ 64 ล้านก็ พลังอันดับ1อยู่ครับตอนนี้ ไปดูในกระเป๋าต่อครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดองไว้นะ สัก 500 เสร็จเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิด อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไปดู ตั๋วดำครับ มีอยู่ 76 ใบ ตั๋ว อัญเชิญเฉพาะ 5 ใบ ที่เหลือก็ไปดูลูกแก้วปลุกตื่นก็มีตามนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ปลุกตื่นเลย เพราะว่าขาดหินพัฒนา ไอตัวที่ผมเล็งก็คือเกโลเกโลเนี่ย ตัวเนี้ยน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราอาวุธเฉพาะมาจัดแน่นอน ไม่พลาด ต่อไปสถานี supply ปะปิดท้ายครับผม เอ๊ะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย น่าต่อไปอันนี้กันฮีโร่เอ็กปีศาจอยู่โซนที่ 12 นะครับ ด่านที่ 2 ไม่ติดไอ้ติดไม่ผ่านโคดิพาส ส่วนอันดับก็อันดับ1อยู่ครับ ตอนนี้นะ ผ่านไม่ได้เลยตัวนี้ยากชิบเป่งเลย ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปดู arena สุดยอดแล้วกัน อันนี้ไต่เขาฮีโร่ผมอยู่ที่อะไรเนี่ย ที่ 5 เลย เพราะว่าฮีโร่ผมไม่มีตัวอะไรด้วย มีอยู่แค่ 2 ตัวหลักๆ ส่วนลานประลองปีศาจไต่เขาปีศาจ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมอยู่ที่เท่าไหร่ ไอ้ไซตามะหมุนทำไมเนี่ย รอแป๊บนึงนะครับคน ไซตามะหมุนละ เป็นไรเนี่ย มาละ ส่วนปีศาจผมก็อยู่ที่1นะครับตอนนี้ ส่วนมาดูในลานประลองกัน ลานประลองตอนนี้ผมอยู่อันดับที่2นะครับตอนนี้ที่1เป็นคุณ PNK นะหรือคุณปายอยู่ที่1ผมก็อยู่ที่2นะ ที่3 4 5นี่ก็ตึงหมดทุกคนเลยท็อปตัวบักทั้งนั้น ต่อไป ไปครับปิดฉาก ซับพายกัน90ใบ ตีเป็นมูลค่าเพชรก็ เดี๋ยวผมจะ กดให้ดู 13,500 เพชรนะ ที่ผมซื้อมาเมื่อวาน แพงอยู่เหมือนกัน ไป มาเริ่มกันเลยมีเหล็กอัพอยู่แล้ว2วันมาลุย โอ้ดอกแรก ถือว่าจัดว่าดีครับผม3ใบ รอบที่2รอบ2ใบเดียวก็เกลือเท่าทุน รอบที่3รอบที่3ได้มา2ใบถือว่ากำไรอยู่ครับ รอบที่4ใบเดียวเกลือ รอบที่5ป่ะ6ดิ6หรือ5ไม่รู้1ใบเกลือ2ใบถือว่ากำไรอยู่ครับ กำไรไหมเนี่ย อันนี้ใบเดียวเกลือ2รอบสุดท้ายครับ2ใบ ถือว่าได้ ขอเยอะๆปิดฉาก3ใบถือว่าสวยงามครับผม ถือว่าเยี่ยมเลยนะ อันนี้เราก็มาแลกอันนี้ต่อเลย ได้2อันไป เดี๋ยวพามาดูไอ้พวกการ์ดอัพดาวนะลืมพาไปดู การ์ดอัพดาวอยู่ไหนนะ แป๊บนึงหาไม่เจออ๋อนี่ การ์ดดาวธรรมดาไม่มีเลยสักใบส่วนอุปกรณ์กันก็มี29ใบที่ส่งมาจากเมื่อกี้ประมาณ10กว่าใบนะ อันนี้ก็ไซบอก นินจายังไม่ได้ทำเพราะว่าตังในเกมไม่มี <laughs> ตังในเกมหมด เศษอะไรก็มีประมาณนี้ ส่วนอาวุธเฉพาะโซนิกร่าง2มีอยู่3อันเลย ไปได้มาจากตอนสุ่มไอโซนิกร่าง UR นะ ได้มาอย่างเยอะเลย นี่2อันนี่ดำพลังจิต1อัน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องในคงด้วยนะครับ พรุ่งนี้มี stream ศึกดวลปีศาจนะครับ นี่ผมทำคะแนนปีศาจไว้ น่าจะได้ปีศาจอะนี่ พรุ่งนี้ประมาณ 5:30 เจอกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย